จบไปแล้วครับ ลูกค้ากาฬสินธุ์นะครับ อ๋อ สาวอะไรวะ สามคำรู้เรื่องครับ คนจะซื้อ ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ ก็มาบอกชอบ ตอนโทรมาก็บอกว่าอยากได้ A15 สักคัน มาเลยครับ A17 ครับผม ก็จัดไป มีพอดีครับ ไม่ถามเยอะ มีคันนู้นคันนี้ไม่มีตัวเลือกหรือยังไงก็ไม่ว่าครับ ดีครับ โอ้ ไปแล้วครับ ขอบพระคุณลูกค้ามากนะครับ กาฬสินธุ์ เดินทางปลอดภัยครับ รถเราที่ร้านก็ยังมีให้เลือกอยู่นะครับ จะเป็นอีซูซุนะครับ ตัวนี้ 40 แรง หรือจะเป็น B1600 ครับ ฮีโน่ C14 คูโบต้า B6000 137 สวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น XB1 สนใจก็ราคาโทรสอบถามกันได้ครับ ตอนนี้ก็จะเหลือเอสเต้นะครับ A15 นะครับผม เบอร์โทรติดต่อก็ 0828747250 นะครับ หรือจะเอา 6600 นะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ ก็โทรมาคุยกันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ ก็อันนี้ก็ A17 ก็กาฬสินธุ์แล้วครับ A15 ก็ยังอยู่นะครับผม A15 ก็มีโรตารี่ด้วยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้ แต่สีไม่สวยครับ เพราะว่าร้านเราไม่เน้นสีนะครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้ก็อยู่ที่ 85,000 บาทนะครับ A15 นี่ก็จะเป็นยันมา FX นะครับ ยันมา FX นะครับ ตัวนี้ก็กรอบไฟตกหาย ก็รถจอดครับ หน้าแล้ง ฝุ่นมันจับครับ ข้างล่างอาชีพก็จะรอ ตัวนี้ก็ยางก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ยังไม่ถึงผ้าใบครับ ไม่แตกครับ นี่แต่ดอกสวยครับ ยางหลัง ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ไดเรก 3 สูบนะครับ FX 16 แรงครับ น่าใช้ครับ เข้าร่องอ้อยครับ ราคาก็โทรมาแล้วกันครับผม เดี๋ยวก็ให้กันถูกๆ ไปเลย ตัวนี้มิซูครับ นี่ก็จัดกันไปในราคา 55,000 บาทนะครับ 14 แรง ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ นี่ครับ ส่วนที่เหลือก็จะจอดอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็สนใจคันไหนก็ลองติดต่อมานะครับ 0828747250 นะครับ นี่ครับ A15 ยังอยู่นะครับ ก็ A17 ไปแล้วครับ A17 ตัวเปล่านะครับ ก็ขายไปละ ตัวนี้ก็จะเป็น A15 นะครับ ก็มีโรตารี่ด้วยนะครับ โรตารี่ก็กว้างอยู่เมตร 20 นะครับ สภาพก็ปานกลางครับผม ไม่สวยมาก ไม่ขี้เหร่ครับ แต่ใบเต็มครับ ที่รู้ๆ ใบเต็มใช้กันยาวๆ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแขนนะครับ ครับผม มีแขนทั้งสองตัว ก็อันนี้ก็รถจะเหลืออยู่ที่ร้านนะครับ ครับ ก็ยันม่า F16 นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปกันไปใน 79,000 บาทแล้วนะครับ อันนี้ก็ 55,000 นะครับผม ตัวนี้ก็ 55,000 นะครับ 14 แรงเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมิซูนะครับ ท่านใดสนใจก็คันไหนก็ลองติดต่อมานะครับผม 18 แรงนะครับคันนี้ ก็พวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ ตัวเปล่าครับ แต่ยางหลังสวยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น XB1 นะครับ ตัวนี้จะเป็น 3 สูบแล้วนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ 12 แรง ตัวนี้ก็เดี๋ยวจัดส่งลูกค้า ครบุรีครับ ครับ รถอยู่ที่ร้านนะครับ สนใจคันไหนก็ติดต่อมาได้ครับ คันนี้ 55,000 บาท เอ้ย 59,000 บาทนะครับ จะเป็นฮีโน่ นี่เลย รถเล็กสเปคจิ๋วเข้าโรงมันนะครับ B 6000 นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็สวยๆ นะครับ ตัวนี้ก็จะกว้างอยู่น่าจะ 95 เซนนะครับ ตัวนี้ก็ 85,000 บาทนะครับ สนใจคันไหนก็ลองมาเรียกมาชมดูได้นะครับผม ร้านช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับ เข้าไปดูทาง YouTube หรือ Facebook ก็ได้ครับ ชื่อนี้เลย ช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับ ก็จะมีหลากหลายให้เลือกนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเข้าใหม่เข้ามาอีกนะครับ มาใหม่อีกสามคัน แต่ก็จะเป็นรถเล็กนะครับ กับรถใหญ่ไปเลย ตู้แอร์ คันนี้ก็จอดนานแล้วครับ คู่นี้ก็สนใจในราคาถูกๆ ก็โทรมาแล้วกัน 0828747250 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีสกินะครับ 40 แรงครับ สภาพสวยๆ เลยครับ สีเดิมนะ รถเดิมนะครับ ตัวนี้ ก็มีไฟหน้าแตก จะให้เปลี่ยนให้หรือยังไงก็โทรมานะครับ ตัวนี้ยางหน้าก็เหลือน้อยแล้ว แต่ยางหลังใช้ได้เลยครับ ยางเดิมนะครับ ยางติดรถนะครับ ยังไม่ทันได้เปลี่ยน นี่เลย สภาพแห้งๆ ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น 6600 นะครับ T3 ในส่วนตัวนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจครับ เป็นปีผลิตนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น T3 แล้วครับ T3 เนี้ย หลังปั๊มขาว เอ้ย ปั๊ม power ก็จะเป็น T3 นะครับนี่ ก็มาดูนะครับ รถเดิมนะครับ รถยังไม่เคยตัดท่อนไม่เคยทำอะไรนะครับคันนี้ หายากมากครับ สภาพเก่านอกนะครับ เกียร์นิ่ม ท้ายนิ่มนะครับ ก็ยางหน้าก็มีหล่นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีใบมีดตัวรถนะครับ เล่มชุดโอนครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ 0828747250 นะ